สวัสดีค่ะจันทกพิมพ์ Power Channel ค่ะตอนนี้ก็กำลังพาชาวต่างชาตินะคะมาที่สำนักพิมพ์ Power สอนค่ะก็เป็นชาวต่างชาติประมาณ20คนนะคะตอนนี้ก็ตัดเตรียมเข้าห้องนะคะ ไหนน้องไซส์เหรอคะหวัสดีค่ะน้องค่ะอันนี้ให้เขาเข้าห้องไปเลยไหมห้องได้ค่ะแล้วเราแล้วจับให้เขาเอายัง You can choose to stay together four people per one room okay four people per one room okay if you already you come with me for four people okay four people Okay. Oh, c'est trois maintenant. Il manquait un. Okay. Il manquait Il Sa copine. Ah, d'accord. Encore Impact Sun, s'il vous plaît. Merci. đang vậy hả phòng 4 con phòng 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 anh ấy đãi rồi không à ok nếu huế mình để ở cột ấy thì không Oui vous avez une clé Oui je vais donner une clé ah. tout à l'heure d'accord Ok je suis gérée un Vous parlez français Un peu oui Et pour vous 4 personnes Oui Ok ouais. allez euh, 42 s'il vous 403. plaît Quatre sont combien Quatre sont trois On oh, c'est bien hein Ok. Vous avez les clés, c'est ça? Hein? Oui, c'est ça. Okay. คุณมีหม m ยเ r ขเตรูมีหมายเลขเต่403ออนค่ะเขาไปเอากระเป๋าไปให้เขา403สี่ขอนอน you okay, come ม i t h me. มีแค่402จ้า402เปิดแอร์แล้วยังคะ Okay. Your key. Make here. โอเคยูร์ี้ไอ์มกี้โปโปชูไม่รู้จักโป okay. 5. 5. โปโอเคสี่ศูนย์นสอศูนย์ามศูนย์สี่ศ <c oughs> <c oughs> okay. ูนย์ห้าครบแล้วเนาะ สี่ส่วนหนึ่งค่ะอ่าส่วนหนึเนี่ยไม่ใช่อันนี้เข้าแล้วไงออนอันนี้เดิมอะไรแม่ให้มาอะไรเนี่ยสี่ส่วนหนึ่งอ้คุณไม่เรา่สั่้งแต่คุณไม่ได้เปิดนักเลงไม่ใช่ป่ะคอ่ะฉุดเดินสี่ด้สี่เอ๋ฉันจะช่ชคุณเคนหคมั่นอ้่มันไ่ใ น้องคะอันนี้้นี่ห้องสองคนอะหนูจะนอนที่ห้องสองคน,นอ่ะสองคนเดี๋ยวอ,อ,อยู่ฝั่งนี้ค่ะ,ะไม่รู้ว่าทำไมกุญแจมันเหลือที่ตรงอ๋อไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวนะคุ